เราเล่นนะเราเล่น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  แต่เราประกาศนะผมจะเปิดให้นะครับประมาณอีก3 นาทีเปิดเซิร์ฟให้นะครับสำหรับไทม์ทาวไม่ใช่ไทม์ทาวด้วย ไททาวนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดนะครับอีกประมาณกี่ไม่รู้กี่นาทีนะก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ จะเปิดให้เล่นแล้วนะครับผมประมาณไม่กี่นาทีนี้นะครับ ใครที่สงสัยว่าเสื้อผ้าไปไหนนะครับอ่านห้อง อัปเดตนะครับผม เรามีการโดน อะไรนิดหน่อยนะครับโดนอะไรนิดหน่อยนะครับผมที่ไม่ได้มาไลฟ์ก็เพราะว่า set up เซิร์ฟเวอร์ให้อยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ ตึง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  จริงๆทำกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็เพิ่งเสร็จประมาณ 80% มัน 90% แล้วล่ะครับประมาณ 90% แล้ว
Real talk.
ขาด
I ain't trying to be all over the blogs like that.
ทำไฟล์เสื้อผ้าอยู่นะครับมีเสื้อผ้าทำไฟล์อยู่แล้วก็ ทำไฟล์เสื้อผ้าใหม่นะครับแล้วก็รถ
We'll talk about
นะครับแล้วก็แฟชั่นนะครับ
you did.
เซิร์ฟเวอร์เราโดนระงับไปนะครับ ประมาณ
FYP. Cash money rich.
เมื่อช่วงเมื่อคืนนะครับเราโดนระงับไปประมาณช่วง6 โมงนะครับ ก็เลยต้อง set up ใหม่กันหมดเลยนะครับเราทำมาตั้งแต่เมื่อคืนประมาณ20 กว่าชั่วโมงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมอันนี้อยู่ในมือถือนะครับ อันนี้คือมาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่าเราได้ set up ประมาณ 80-90% แล้วนะครับเดี๋ยว น่าจะเข้าเล่นได้แล้วนะครับ ประมาณเดี๋ยวรอ IP จากแอดมินคิดตอน สองทุ่มสิบห้า แล้วกันครับ ส่วนใครที่เทรดของจากในบ้านนะครับตู้เซฟบ้านนะครับที่เทรดออกไปนะครับแนะนำให้มอบนะครับเพราะเรามีหลักฐานหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าเราตรวจเจอแล้วคุณไม่เข้ามา ticket มอบแบบทีมงานเนี่ยผมน่าจะโดนแบนนะครับ แต่ถ้ามอบเนี่ยเราคุยกันได้นะครับเราเจรจากันได้ นะครับผม เจรจากันได้ว่าถ้าใครไม่มอบว่าเราตรวจปุ๊บ แล้วคุณยังไม่ ticket เข้ามาหาทีมงานเนี่ยอันนี้คือเราคุยกันไม่ได้แล้วแสดงว่า คุณพร้อมที่จะไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีรถ เสื้อผ้านะครับ แล้วก็แฟชั่นบางชิ้นยังใช้ไม่ได้นะครับ เสื้อผ้านี่จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ วันนี้ร้านแต่งตัวน่าจะเต็มนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ทุกอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตรการต่อไปจากทีมงานนะครับ ใครที่เทรดของไปโดยไม่รับอนุญาตนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอัปเดตฮาโลวีนเข้ามานะครับ แล้วก็มีอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมคือเป็นฮาโลวีนนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูแล้วกัน เดี๋ยวให้เขาแจก IP เลยก็ได้ เดี๋ยวบอกอีกคิดกัน เอ้ยแจก IP เลย นี่นะครับ แจก IP เลยแจก IP เลยแจก IP เลย แจก IP ไปเลย ไม่ อะไรไปนี่ครับ ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อครับผม เราก็ไปกันต่อนะครับ ไทม์ทาวต้องรอดนะครับผมไทม์ทาวต้องไปต่อนะครับ เราก็ยินดีแก้ไขสิ่งที่เขา จัดการหรือว่าส่งข้อมูลมานะครับก็ยินดีแก้ไขอย่างเป็นระเบียบ เลิศๆเลยแหละ นะครับผม เข้ามาได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ น่าจะแจก IP แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ ติดตาม support ทีมงานผมแล้วก็ตัวผมนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับทีมงานทำทาวคุณ ที่ ยังไว้วางใจกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพยายามมา ผลิตออกมาให้เต็มที่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมที่ ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็ได้ ขึ้น stream ได้เลยนะครับเซิร์ฟเปิดแล้วนะครับผม ไปเอา IP ได้ที่ห้องทั่วไปนะครับ ในห้องทั่วไปนะครับ น้องๆที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับก็ไลฟ์ได้เลยนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับผม เจอกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไป คุยกันต่อกันนะว่าต้อง ทำอะไรกันต่อนะครับ Good night นะครับ บ๊ายบาย ชิบ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปนี่ได้เลยนะครับ ไป เล่นกันได้เลยนะครับผม เจอกันนะครับ คิดถึงหรือเปล่าครับคิดถึงไหม คิดถึงกันบ้างไหมเนี่ย โอ้ยแล้วแต่ นะ รู้อยู่แล้วแหละก็ถามไปงั้นแหละ ก็รู้อยู่แล้วขอบคุณขวัญด้วยนะครับผมสำหรับครูแม่ด้วยนะครับขอบคุณหมามุมามีมามาด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ คือที่ปาปิลา ที่จะปาปิลา เรื่องจะมีมูลสาม